ดิทางกินข้าวออกแล้วฝนตก คนเฒ่าก็นอน เว้นยืดแอวยืดเอ็นยาวเด้อค่ะพี่น้อง ต่อไปนี้สาวเจ้ยไปไสบ่ได้สาวเจ้ยก็สิกินส้มตั่ว คนเฒ่าก็นอน ผู้ลางคนก็เบิ่งคลิป แต่ว่าฝนเซาตกแล้วแหละค่ะ
แล้วเจ๊สิกินกับไผเลือดตำสูงไม่สุด
ฮ้ายกินคนเดียวข้อยก็ได้ตั่ว กินกับพี่น้องนั่นแหละ
มึงจะเอาให้เป็นตัวอย่างเด้อเบื้องต้นเด้อ
ลกมาเส้นได้งอก
อืม โอ้ตัวนี้มันงองมันเลยฮะมันสั่น
เห็นบ่สะพอมันคันมันมีผมงอกนี่เอง
อืม
อุ้ย
เส้นเดียวนี่ดอกครับ มื้อนี้ได้ถ่ายบ่เอาแล้ว
บ่
ก็สิ ซื้อคือกัน
ซื้อหยัง
ซื้อน้องว่ามันมา
ฝนตกแล้วไปจะไดตาโดยคือจังบ่ไปไสหมู่เฮา ฮะ พอที่นี้ปอนเขาแล้วสิไปไส
ไปบ่
ไปไส
ไปสอน
เอาอีก
กูก็สิลง ผัวกูเขาไปทำงานอยู่กูก็สิไปสอนเองก็ได้
นะ
ลงสอนก็มึง
ลงสอนก็ตาโดยนะเอื้อมีขี้มอะไรนี่แล้วบ่ต้อง
เออ ตาท้อง โทรศัพท์เดี๋ยวไปเอาไปบัวบอเขาเอาไปกูก็สิโทรไปหากูยานมาเดี๋ยวเอาไปอยู่แล้วว่าฝนตกเรายาน
เมื่อยนำเด้ เราไปทำงานกินข้าวแล้วหลังจากที่กินข้าวแล้วตาทองไปทำงาน
ซอย
ก็ จักก็สิไปไสเนาะค่ะเนาะตอนบางอันนี้ก็ฟ้าฮ้องกินข้าวแล้วสักพักหนึ่งฝนตกฟ้าฮ้อง
เขา
ไปไสบ่ได้ก็อยู
มันพ่วงเศร้า
่ เรือนหากินส้มกินเสีย
ตกก็ตกบ่แห้งหรอกพี่น้องเอ้ย ยายตกแห้งก็บ่แห้ง
หากินส้มกินแซวเท่านั้นตัว
น้อยยังก็บ่ได้หิวอ่ะ เขามาใส่บ่ เขามา
แล้วแต่เจ้าบ่ ฝนตกแล้วก็แดดร้อนเนาะ เอาอะ
ฝนตกงอละโดยท่าอันนั้นนั่นแหละ
ทาครีม ไอ้กันแดด
เออ
ฝนตกงอนตาโดยทาครีมกันแดด
ใกล้คือหาย
ไปกับหมู แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
อยู่กับสาวเจ้ยแซ่บเนาะอิหยังก็แซ่บ
แซ่บไหม อยากซื้อมาเยอะซื้อมาเยอะ
ตาโดย มีหยัง มีหยังห้อง
ผู้ใดมา
ป้า
เรื่องผัก
ป้าห้องก็ตื่นเต้น
ผู้ใดมาจูดอีหยังไว้มันเป็น
สวด แล้วจูดเสื้อผ้า
ของอยู่ทางไหน นี่มั้ย
เอากินมันควร
ที่เหลือก็ไม่ใช่แล้ว นี้ไป ตัวหาไปหน่อยสองไปโทรศัพท์
อย่าบอกนะวันนี้ไปนอนเว้น
ไว้ นอนไปยังหาคุยที่เขามึงไปทางไหน กูไปจากมึงก็ไปคุยกับมุย แต่ดิมุยมันเนี่ย คือ เออ แล้วจะมาเก่งกว่า
แล้วมึง
เมียขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
โอ้เห็นบ่แต่พ่อแล้วเซวีอยู่ เราเหงาอยู่ แต่ท้องไปถอนมันให้ยายจะไม่กล้าเอางัวลงน้ำยายจะไม่กล้าว่างูหาบน้ำมันเจ็บท้องมันหนังเนาะ หูจะจู่พอดีฝนมันตกงัวคือสิบ่หิวน้ำใช่ไหม ข้อยก็เลยว่า ระวังตาท้องมาหายเด้อ หายบ่หยาดมาก
ขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก
อืม
นี่ปะ
อืม
คนที่นอนสี
เลยที่น้องสีตอนรับสงกรานต์
เออเอาสีใด สีผ่าบ่
โอ้จีบะ
สีเหลื่อมๆ
อืม โอ้ยกระโดด ยายกอลิกอสิยอมผมสีผ่ามาหวาน
เรื่องสีใดโดยมึงมักสีใดโดย
โอ้ย กินทั้งเอื่อมทั้งเอียะละบัดนี้
สีหยัง กันบัวมาโอ้ยบ่แม่นสีแบบนั้นมันบ่ตาปู
สีกันปัว สีใดสีบ่คือหมูสี
สีไหน
สีกันปวก
สีกันปวก อ๋อหมายกันปวกเขาบ่ได้กันโคตรบ่บอกว่า เนื้อสีแดง สีแดงเนาะ เป็นช่วย สีแดงเป็นหลังสิ
แล้วยังเดี๋ยวนี้ มึง ขีบเดียวขีบอีกเทียนี่ละได้นี่
เมื่อไหร่
ถ้าเขามาจ้านเอาคือจังยายเลิศแล้วว่า
จานแล้วเดี๋ยวนึงเดี๋ยวก็พอแล้ว
อุ้ย อ้าวจงไว้ให้อยู่สีน เต็ม เต็มหม้ออยู่ แล้วยำได้อยู่มันเปื่อยดี
อืม
เส้นมาม่ามันเปื่อย
เฮ้ยคือคือทำหูรับตา
เพิ่งสม
คือทำหูรับตา
เพิ่ งสมอยู่นี่
อืม อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง
ยำรับหูรับตาอยู่
แซ่บแซ่บ
แซ่บจม
แซ่บแซ่บ
แซ่บจม
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ
อุ้ย
มีหยังมีอยู่บ่สาวตุ๋ยเอามา
อุ้ยตาย
ไปกรุงเทพกูถามมากินอยู่แต่พี่
เอา คือหอดแต่เฮือน
บ่แซ่บบ่เลย
ไปกรุงเทพคือหอดแต่เฮือนสาเจอคือเบิ่งกันเลย
บ่ โอ้ มันบ่แซ่บคือเรื่องบ่เฮือนสาวตุ๋ยเว้ย
โอ้ยเฉพาะอันนั้นมันจังแบบหูหลอกกินเทิงยายเทิงไอ้หลานตัวนี้อืม
อืมอืม
อืม
บ่อึดกินอยู่
อืม
บ่อึด
หากบ่อยากบรรยากาศบ่ให้คือเฮือนสาวเจย
อืม อืม เงื่อน แกคู่นี้จะบ่อึด
อืม
อืม
แม่นว่านี่ได้เหี่ยวหยอดนั่นติเออ
นะ
โอ้ย
อยู่
โอ้ยย้อนอันตรายเลย กินมันบ่คือหมูเลย
มึงสิกินบ่นี่เขาบ่กินเขาจะให้อยู่ดีเด้
กินจะได้เขาว่าซื้อมากินเนื้อย่างโอ้เนี่ย่
นี กินตัวนี้นะบ่
โอ้คนท้องน้อยๆใส่กินหลายแท้
นี่แม่
ไอ้โอ้ตัวนั้นนะ ได้กินอันนี้คือกินตัวนั้นวะ
กินด้วยกันนี่ว่ะ
โอ้ตลอดมาถึงเขามา
ตลอดเอา ตลอดมาดีก่อน สวัสดีครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเออ เกือบหอดละอีกกระดึบหนึ่ง
โอ้ย
แสบคือหยังเนี่ยเห็นบ่ยังหลายคือหยัง อยากหัวกระโดดกับผมทองโอ้ยมาบักยางไวๆ มาค่าเครื่องสมมุง
ก็เราต้มมาม่าเส้นหนึ่งก็บ่เหลือมา
เอ๊ะกินกับเขาเลย
เออนั่นแหละเส้นหนึ่งก็บ่เหลือป้าเราต้มมาม่าไว้กิน
นี่มันโอปตัวนี้ที่สวัสดีครับ
มา
มีหยังกว่ามันโนเบ้า ถึงจะว่าแต่นบบ่
เอ้ย
เออไปให้เด็กหน่อยที่ก็เขาซะ
จะ
เออเดี๋ยว ของกูซื้อแม่งยังมาให้แล้วยังเขาเอิ้น
บ่จะเหลือแล้วว่าเราจะเอาไว้ให้อยู่ยี่
เอิ้นว่าหยัง
ไก่น้ำปลามาให้ลูกมื้อแล้ว
ไก่น้ำปลา
ไม่รู้กูอดกูอยากหรอกร้านไงล่ะ
ไก่น้ำปลามันเข้มบ่
บ่กูกับมึงกูบ่กิน
ไก่น้ำปลานะเข้มไม่เข้ม
นี่ มื้อเช้า มื้อเที่ยง แล้วเหลืออีกมื้อเย็นเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
เบิ่งติล่ะสถานพินิจบ่แม่นสถานสงเคราะห์ สถานพินิจนั่น
<laughs>
โอ้ย เบิ่งเฮ็ดหมอใหญ่ปานใด
เดี๋ยวพาไปหมูกระทะก็บ่ไป
ยายจะไม่กล้าเฮ้ว่าสิพาไปเลี้ยงหมูกระทะ
โอ้ยแต่ยายเลกาแต่ยายก็เลกาเลี้ยงหมูกระทะนี่
เราก็บ่ไปเราบ่ไปอีหลีเลยค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่ส่วนใด
ผมสิบ่คุ้ม
อืม
บ่หันไปหันมึงไปกูเลี้ยงแค่
อืม
นะอยู่หลายแหล
มีบ่มี ฮะ
อยู่หลายแหล
เออกินหลายมีบ่มีกูก็สิเลี้ยง
หลายก็บ่นี่ดอก
นะ
เออ
อืม
ไป
เขาไปกินหน่อย
ไปกันไว้ที่มาหน้ากัน
ปลาไอ้ของหลาดแม่งอันนี้พูนถ้วยบ่แห้งปลาเพิ่นว่า
กินไหนเก่าเลยแป้งหัวก็ดีนะเอาญาติเอาออกแล้วก็สิกินมึงของยายกะลิกา โอ้ย
เขาก็สั่นเขาบ่กินให้อยู่ดีเด้
นะ
เออ
นั่งจังซั่นแหละเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้ปูสาดดอกบ่ได้พิถีพิถันเพราะว่าพิถีพิถันหลายขี้คร้าน
อืม
เออให้เลี้ยงให้
สะบัด
อืม
เลี้ยงอันนี้หลายเลี้ยงเช้าเลี้ยงแลง
เลี้ยงแบบ เลี้ยงตามพืชตามสารคือว่านี่
มะเกลือ
ป้งไว้แล้วป้งไว้แล้วแต่เสียนี่
เดี๋ยวมะเกลือเกลือแล้วก็
เกลืออะไรนี้
แล้วก็ไปนอน
นี่แหละบ่ต้องกวดให้ยากปานใด
อืม
หมอบ่ไงนึงก็หมด
มาเปื้องอะพี่น้องหวยก็มาแต่เฮือนซ้อนก็มาแต่เฮือน้
โอ ย
มาเปื้องในแต่น้ำจาน
น้ำจาน
อืม
แซ่บบ่
อืม
เอาบ่พริกให้เอาบ่พริกใส่จัง
แล้ว
นี่เด้นี่น้ำจิ้มมันตัวนี้มันแซ่บตัว
หน่อย เอาบ่พริกใส่เอามาให้มัน
น้ำจิ้มมันแซ่บตัว
น้ำพริกอันนี้นะ
เออ
เออน้ำมัน
แม่นบ่
เออ
มึงกินตัวหนังมึงก็ซ้ำกินน้ำเปล่าเลย
มันบ่แม่นน้ำส้มใดมันเป็นน้ำอันเข้ากันนั่นแหละ
มันไม่น้ำมันน้ำพริก
คือออกหวานๆว่ะ
เออ
หยัง ซูมาม่า
เดี๋ยวเขาเอิ้นสุกี้มาม่า
อืม
ตะเลอตุ่นเนาะ
เลือกคนมาพี่น้อง เอาสู้กันได้มาแล้วมากินนมกินนมบ่
กินเอาเหลือก็บ่เฮ็ดกินอันนี้เนาะ เฮ็ดกินแต่ ต้มแต่ไข่
ฝนตกก็ไปทางไหนบ่ได้ที่มันสิทำมือหลุมมันอยากจะ
อืม
อืม
ทำมือหลุมไม่ใช่สิพาไปนางหลานก็อยากทำมือ
อืม
งานก้อยบักม่วงก็เป็นกระบะ
ไก่ก็ปีนแล้วมันก็ดูว่าหนู
มันก็ปีละจัง
เขาแหวกเอาตัวตะโดยเขาพาเขาแหวกอะ
15 บาทเลย ด้วยปีละ15 บาทเลย
เอามาต้องถีบนะ
อืม
เพื่อปีนี้ปีใหม่แล้ววะ
อีสอง
อืม
คันมาเนี่ยสิเขา